คลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยไปรับชุด KO Knight ตัวใหม่นะครับผมนี่เลยนะฮะรับได้ฟรีก่อนใครเพื่อนเลยนะอยากรู้ว่าทำยังไงเนี่ยก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับช่อง 17x เช่นเคยนะฮะคลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับผมไปฟาร์มเข็มขัดสีน้ำเงินในเกม Free Fire กันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ในกิจกรรมใหม่มันเข้ามาแล้วใช่ไหมนะฮะแล้วก็หลายคนเนี่ยก็คงจะอยากได้ชุดกันนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ใช้เวลาประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับผมในการฟาร์มนะแล้วก็เอาไปสุ่มกิจกรรมนะครับผมจริงๆมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยนะผมว่าดวงของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งดวงของผมมันก็เหมือนจะซวยๆหน่อยๆนะครับผมไม่งั้นอาจจะเสร็จไปภายใน1ชั่วโมงแล้วก็ได้นะครับผมโอเคนะฮะจุดที่ผมแนะนำให้ทุกคนมาฟาร์มเข็มขัดสีน้ำเงินนะครับนั่นก็คือบริเวณหอดูดาวตรงนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันของมันเยอะมากจริงๆนะฮะแล้วก็มันจะมีโอกาส drop เข็มขัดเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะซึ่งแมตช์หนึ่งเนี่ยได้ประมาณเกือบ30ชิ้นเลยนะฮะแล้วก็เราฟาร์มสัก 2-3 แมตช์ก็พอแล้วนะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเล่นเนาะซึ่งผมเนี่ยฟาร์มไว้ประมาณ100กว่าชิ้นนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าให้มาในเกมบอทนะครับผมเกมบอทนะครับผมทำยังไงใครที่ทำไม่เป็นนะครับก็เดี๋ยวจะบอกเนาะเกมบอทเนี่ยก็คือเราต้องเล่นกับ ID ใหม่นะครับผมก็คือให้เราเนี่ยสมัคร ID ใหม่มา ID หนึ่งนะครับผมแล้วก็เอาตัวหลักของเรานะผมตัวที่เราจะฟาร์มเข็มขัดเนี่ยไปเล่นกับ ID ไก่หรือ ID บอท ID ที่เราสมัครมาใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งมันจะทำให้เกมแรกที่เราเล่นเนี่ยนะครับผมไปเจอเกมที่มีแต่บอทนะครับผมคือแทบจะไม่มีคนเลยนะฮะเราก็จะสามารถฟาร์มได้สบายนะครับผมคือใครที่ไม่มี ID บอท ID ไก่เนี่ยผมหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถไปฟาร์มใน map ปกติทั่วไปได้นะแต่อาจจะต้องไปเสี่ยงแย่งกันกับคนอื่นนะครับผมก็คืออาจจะโดนยิงตายได้นะครับก็คือเอาง่ายๆคือมันฟาร์มไม่สบายใจนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีโทรศัพท์2เครื่องนี่ก็ทำวิธีนี้หรือไม่ก็อาจจะให้เพื่อนเข้าสมัคร ID ใหม่มาแล้วก็พาตัวเราเนี่ยไปฟาร์มก็ได้นะครับผมผลัดกันอะไรประมาณนี้นะช่วยกันกับเพื่อนนะครับผมแป๊บเดียวก็ได้ชุดแล้วนะฮะซึ่งผมเนี่ยก็ทำประมาณ 3-4 ตานะได้เข็มขัดมาประมาณ100กว่าชิ้นนะครับผมนี่เห็นไหมว่าแป๊บเดียวเนี่ยได้เข็มขัดมาเยอะมากนะครับผมเพราะว่าหอดูดาวเนี่ยโอ้โหเข็มขัดเยอะจริงๆนะครับผมนี่ นะครับผมวิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เมื่อฟาร์มแถวหอดูดาวเสร็จแล้วนะครับผมก็เราวิ่งลงมาที่สุสานนะแล้วก็มาฟาร์มแถวรอบนอกนะครับผมไม่ต้องไปฟาร์มในตึกนะมันเสียเวลานะครับผมนะมันไม่ค่อย drop นะไม่รู้ว่าของผมมันเกลือหรือเปล่านะแต่ว่าของผมจะฟาร์มรอบนอกซะส่วนใหญ่แล้วก็วิ่งไปสนามยิงเป้าต่อนั่นเองนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเราไม่จำเป็นต้องเล่นให้จบเกมก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าได้สักประมาณ20อันเนี่ยก็ฆ่าตัวตายเลยก็ได้นะโดยการไปยิงถังแดงนะครับผมอย่ากดออกเกมนะไม่งั้นมันจะไม่ได้ของนะฮะก็อันนี้ผมเล่นจนจบเลยนะเห็นไหมแมตช์หนึ่งเนี่ยก็ได้มาโอ้โหเยอะเลยนะครับผม31อันเลยนะฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้100กว่าอันแล้วนะครับผมโอเคนะวิธีฟาร์มก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมเนี่ยเล่นยังไงนะครับผม กิจกรรมนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะให้เราเนี่ยต่อยฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโดยเราเลือกเข็มขัดนะครับผมว่าเราจะใช้เข็มขัดสีอะไรในการต่อยศัตรูนะครับผมเพราะว่าแต่ละสีเนี่ยมันจะเกิด damage ต่างกันนะครับใช้เข็มขัดน้ำเงิน1อันเนี่ยจะเกิด damage 10นะครับผมถ้าเกิดว่าใช้2อันนะครับผมจะเกิด damage แบบสุ่มนะครับผมก็คือตั้งแต่15 damage จนถึง25นะแล้วก็ใช้เข็มขัดสีแดง1อันนะครับผมก็จะเกิด damage 50ถึง80เลยนะมันสุ่มนะครับผมบางคนนะครับผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันง่ายนะเพราะว่าอีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันต่อยทีละ10เองนะครับผมนี่ดูซะก่อนนะว่าบางทีเนี่ยผมฝ่ายขาวเนี่ยมันต่อยแบบ ultimate นะครับผมก็คือมันใช้แบบ เข็มขัดแดงต่อยเรานะครับผมเห็นไหมว่า damage เกิดทีนี้แบบโหเกือบแพ้เลยนะซึ่งแมตช์นี้ผมแพ้เขานะเห็นไหมว่าโอ้โหคือแบบ สวยมากๆนะผมบางทีเนี่ยเจอฝ่ายสีขาวใช้ ultimate ถ้าไม่ตายเนี่ยต่อยถึง2ครั้งเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าเรานี่เปลืองเข็มขัดที่ฟาร์มมาเลยนะครับผมฉะนั้นตรงนี้มันก็อยู่ที่ดวงแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ต่อยทีละ2ไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปต่อยทีละ1นะมันเปลืองนะครับผมมันไม่คุ้มนะฮะต่อยทีละ2เนี่ยมันมีโอกาสถ้าเกิดว่าได้สัก20ขึ้นไปนะคือคุ้มมากๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามฝ่ายสีขาวไม่ต่อยแบบเป็นสีฟ้าแบบ แอนิเมชันสีฟ้ามาเนี่ยนะยังไงเราก็ชนะนะครับผมนี่นะเห็นไหมว่ายิ่งมันเป็นเลเวลสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับผมมันจะยิ่งโหดนะครับผม ฉะนั้นนะครับผมเราต้องบริหารจัดการเข็มขัดของเราที่ฟาร์มมาให้ดีนะไม่งั้นก็เราก็จะเสียไปฟรีๆแบบผมนะครับผมเห็นไหมว่าโอ้โหนี่แพ้เลยนะเพราะว่าโอ้โหมันออกถ้าไม่ตาย2รอบติดเลยนะสีขาวเนี่ยแล้วเราก็โอ้โหสู้ไม่ได้เพราะว่า เข็มขัดแดงเรามีแค่อันเดียวนะครับผมนะนี่โอ้โหก็เปลืองไปนะฮะแต่เกิดว่ารอบไหนนะครับผมดวงดีนะฮะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต่อยแบบธรรมดาหมดเลยนะเราก็จะชนะแบบง่ายๆแบบ easy easy เลยนะครับผมอย่างรอบนี้นะเห็นไหมว่าโอ้โหนี่คือบอสตัวสุดท้ายแล้วนะเลเวล7แล้วนะครับผมก็คือเป็นศัตรูตัวที่7นะครับผมเป็นเลเวล3นะซึ่งนี่เนี่ยผมอ๋อต่อยชนะเรียบร้อยนะผมได้ KO Knight มาแล้วเป็นกล่องสีแดงนะครับนี่ เห็นไหมว่าอ๋อข้างในนี่ก็คือกล่องชุดนั่นเองนะครับเปิดมาเนี่ยยังไงก็ได้ชุด 100% เลยนะครับผมนี่นะเป็นรางวัลนักสู้ ultimate นะครับผมโอ้โหคือชุดแจกฟรีก็สวยมากๆเลยนะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมนี่เปิดไปเลยแล้วกันนะนี่ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมของรางวัลหายากนะเป็นแพ็ค Shocking KO Knight นั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้เนี่ยก็เอาวิธีผมไปฟาร์มได้เลยนะฟาร์มแป๊บเดียวนะครับผมได้เข็มขัดมาสัก ฟาร์มสัก150ชิ้นนะครับผมเข็มขัด150อันแล้วก็มาต่อยนะครับผมยังไงก็ชนะได้แน่นอนได้ชุดก่อนใครไปใส่แน่นอนนะครับผมนี่นะแล้วมันก็จะให้เราเนี่ย เล่นต่อนะครับผมเพื่ออะไรนะครับผมเพื่อเอากระเป๋านะเป็น skin กระเป๋านี่จากกล่องเลเวล4เห็นไหมนี่นะครับผมเพราะว่าอันนี้มันสุ่มนะครับผมมันสุ่ม drop นะมันสุ่มออกอ่ะมันสุ่มกล่องนะครับผมเราก็ต้องไปเล่นนะครับผมแล้วก็มันมีกิจกรรมที่เป็นนี่ด้วยนะเป็น สะสมนวมมวยนะครับผมที่เป็นหลากสีเนี่ยนะครับผมนวมมวยทั้ง9นะครับผมก็สามารถได้รับจากการทำภารกิจในเกมนะฮะนี่นะครับผม KO Knight แล้วก็เก็บเข็มขัดสีม่วงนะครับผมเพื่อเอามาสุ่มนะครับนี่ กดรับให้หมดเลยนะนี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้มา4อันเองนะ แล้วก็เอามาสุ่มนะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับผมมันก็จะให้เรากดชกนะครับผมแล้วมันก็จะสุ่มสีของนวมมวยออกมานะซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ครบทั้ง9อันนะครับผมเราก็จะได้ท่าทางนะถ้าได้6อันเนี่ยก็จะได้กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมได้3อันเนี่ยจะได้เป็นอาหารหมานะครับผมนี่ โอ้โหตอนนี้ผมได้3อันไม่ซ้ำกันเลยนะ อันสุดท้ายซ้ำโอ้โหได้สี ocean นะครับผมประมาณนี้นะฮะก็ตอนนี้สามารถรับอาหารหมาได้แล้วนะนี่เอาไป5อันนะครับผมนี่ก็ท่าทางอันนี้ผมก็มีแล้วนะผมก็ไม่ค่อยอยากได้หรอกนะครับผมเดี๋ยวบางทีอาจจะ ฟาร์มเอาโค้ดมาแจกทุกคนก็ได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมไปลองเล่นดูนะไปขอเพื่อนก็ได้หรือจะเอาไปถ้าเกิดเรามีซ้ำเนี่ยก็เอาไปส่งต่อให้เพื่อนก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Relax Zone เนี่ยหรือว่าโซนฟรีสไตล์นะครับผมเราจะมาดูนะครับว่าตอนนี้นะฮะในเซิร์ฟเนี่ยหรือว่าในห้องนี้นะฮะมีใครที่ได้ชุดเหมือนเราบ้างแล้วนะครับผมเนี่ยนะเป็นชุดนักมวยหญิงตอนนี้ยังไม่มีใครมีเลยใช่ไหมเนี่ยนะฮะ ทุกคนยังไม่รู้วิธีการฟาร์มหรือเปล่าเอ่ยนะหรือว่ายังไม่รู้กิจกรรมว่ากิจกรรมมันเข้าแล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะก็ประมาณนี้นะครับผมเอาชุดมาอวดคนอื่นเขาเห็นไหมว่าถ้าฟาร์มวิธีผมแล้วก็มาเล่นนะครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหมว่ามีหนุ่มมาส่งจุ๊บให้เลยนะครับผม ประมาณนี้ บอกเลยนะครับผมตอนนี้นี่ไม่มีใครมีแน่นอนนะครับผมฉะนั้นเราก็ต้องรีบไปฟาร์มเข็มขัดแล้วก็เอาชุดมาใส่ก่อนใครเพื่อนนะครับผมบอกเลยว่าเท่แน่นอนนะฮะเห็นไหมว่านี่มีแต่คนมาลุมล้อมมีแต่คนมามองนะแบบ อยากได้ชุดละสิชุดนักมวยไปฟาร์มเข็มขัดซะนะครับผม นี่นะครับผมชุดแจกฟรีนะเป็นไงชุดแจกฟรีก็ทำให้ชุดสายเติมมาลุมมาดูได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะโอ้ไอ้นี่ก็มาส่งจุ๊บจังเลยนะเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ยว่าผมเป็นผู้ชายเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมใส่ชุดที่มันไม่มีใครมีก็ประมาณนี้แหละมันจะฮอตๆนิดนึงนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปต่อยมวยกับคนอื่นแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ